สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วายก็จะมาทำข้าวห่อสาหร่ายให้เด็กๆเหมือนเดิมนะคะ เราก็ไป ซื้อสาหร่ายมานะคะวันนี้เราได้สาหร่ายกลมๆเนาะ ก็เหมือนวันนั้นเราได้สาหร่ายห่อสาหร่ายแผ่นนะ อันนี้เราก็จะได้ตามที่เห็นนะคะ เป็นอาหารมื้อเช้าของเขา นะคะ ก็จะมีเสียง เครื่องตัดหญ้านะคะ เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านกำลังตัดหญ้านะคะ ก็จะตัดหญ้าดูด้านนอก อากาศกำลังแจ่มใสเลยนะคะ วันนี้ไม่มีฝนนะคะ อากาศสดชื่นเนาะ ก็แดดกำลัง ร้อนนะ เดี๋ยว วายขอ ทำ ข้าวให้เขาก่อนเนาะ ทานยากนะคะ หลานเป็นคนทานยากมากตอนเช้าเนาะ วายก็จะมาทำนะคะ วันนี้วาย จะยัดเปิดต้องใช้ ถุงมือเนาะ ก็จะทำยากอยู่นะ เพราะว่าสาหร่ายเขาจะกรอบเนาะ ปกติ สาหร่ายเนี่ย คือว่าเป็นแผ่นก็ต้องเอาไปทำให้มีความชื้นก่อนเนาะ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะรีบหน่อย แกะออกก็จะค่อนข้างยากหน่อยนะคะเขากรอบเนาะ เราก็จะทำพยายามเนาะ ทำไงได้ล่ะ เราไม่ อยู่ไกลตลาดเนาะ อยู่ไกลที่ความเจริญ เราก็ต้องทำเองเนาะ อะไรที่เขาจะ ทานได้ตอนเช้ามื้อเช้าสักนิดหน่อย ก็จะมีตัวการ์ตูนแถมมาให้ด้วยนะ ทำยากนะ จะแตกก่อน หม้อกับข้าวไม่ค่อยร้อนแล้ว นะคะ แกะออกก่อนเนาะ เราจะทำเฉพาะทำได้นะคะ เพราะว่าเขาจะกรอบเนาะ ตัวสาหร่ายจะกรอบ แล้วก็จะเอาข้าวนะคะ เอาข้าว ส่วนไส้กรอกนี่เราจะให้เขา หั่นให้เขาทีหลังตอนนี้เราอาศัยที่ว่าข้าวไปก่อนเนาะ เราจะยัดข้าวลงไปก่อน นะคะ ไวๆก็ มีวิธีของไวๆอย่างนี้เนาะ อะไรที่เขาชอบเราก็จะทำให้เขา วันนี้เล่นเล่นหน่อยนะ วันนี้เล่นหน่อยเนาะ ก็จะ ยัดข้าวนะคะ ลงไปในสาหร่ายอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวตัวช่วยก่อน ขอตัวช่วยก่อน เราก็จะใช้ตะเกียบนะคะ ช่วยยัดลงไปหน่อย นะคะ ช่วยยัดลงไปนะคะ เดี๋ยวก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลเนาะ ถุงมือมันก็ไม่ กระชับนะคะ นี่นะคะ ปั้นข้าวแบบนี้ก่อนนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าลูกหลานท่านไหน ทานยากๆเนาะ ทำเหมือนไวๆนะคะ เนี่ย ก็จะเรียกว่าข้าวห่อสาหร่าย <laughs> เป็นไง ความคิดไวๆ แก้ปัญหาเด็กทาน มื้อเช้าไปโรงเรียนยาก ต้มข้าวต้มก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ เราต้องการปริมาณข้าวแค่ไหนตอนเช้ามื้อเช้าให้เขาเนาะ ถึงแม้จะเหลือบ้างแต่ก็ยังดีที่ให้มีอาหารนะคะ อันนี้มาเอาพวกนี้มาสำรองไว้นะคะเผื่อเขาไม่ทานเนาะ หลานเขาเป็นคนเป็นโรคลำไส้ไม่ทำงานนะคะเพื่อนๆไวๆขอบอกว่าทำไมไวๆถึงยุ่งยากนักกับหลานนะ หลานไวๆเป็นโรคลำไส้ไม่ทำงานนะคะ เป็นโรคลำไส้ไม่ทำงาน ทานอะไรน้อยๆ ขับถ่ายไม่เป็นเวลานะคะ เพราะว่าพวกนี้น่าสงสารมากนะคะ ข้าวเหนียวติดนะคะ ก็ต้องยากหน่อยเนาะ เราต้องบีบเขาอย่างเงี้ย นะคะ ช่วยยัดนะคะ ถุงมือยัดไม่กระชับ มันคนละเบอร์เนาะ ที่นี่เลือกไม่ได้เนาะเขาขายอะไรเราก็เอาอย่างนั้นแหละ บ่นแต่เช้าเลยนะยาย เนี่ย โกได้จุได้ข้าวได้เยอะ แต่เขาทานได้หมดนะคะเพื่อนๆ วันนั้นทำให้เขา2ชิ้นเนาะ เขาก็ทานประมาณชิ้นกว่าๆเนาะ เราก็ดีใจเนาะลูกหลานทานได้เนาะ เพื่อนๆว่าไหม โอเคนะคะ โห รู้สึกว่าน้ำหนัก อยู่ที่สาหร่าย เยอะแล้วนะคะ เขาทานหมดจริงๆนะคะ เพื่อนๆ ก็ทานหมดจริงๆ เนี่ยจุข้าวได้เยอะและเราก็คงจะพอแล้วนะคะชิ้นนี้เพราะว่ายังไงเขาก็กินไม่หมดแน่ๆ2ชิ้นเนาะ แล้วก็เก็บไว้ให้เขา เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับข้าวห่อสาหร่าย แบบ ครั้งก่อนไวๆเคยทำให้เห็นตอนที่อยู่ในจานเนาะแต่ครั้งนี้ไวๆนำมา ทำให้ชมนะคะ ว่าวิธีห่อสาหร่าย ข้าวห่อสาหร่ายไวๆทำแบบนี้นะคะ ให้หลาน บางคนบางท่านก็อาจจะคิดว่าไวๆซื้อเข้ามาเนาะ เนี่ย ไวๆทำให้เห็นแล้วนะ นี่ค่ะ มื้อเช้าของความรีบเร่งนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะเสร็จ สำหรับข้าวห่อสาหร่ายไวๆนะคะ เก็บให้หมดก่อนนะคะ เก็บข้าวให้หมดก่อน ยัดเข้าลงไป แล้วก็เราก็จะใช้กรรไกรตัดเนาะ ไม่หมด ไม่หมดก็ไม่หมดเนาะ ถุงมือคนละรุ่น <laughs> อันนี้ถุงมือ โอเค ทีนี้เราก็จะมาตัดแล้วนะ เก็บกรรไกรกันนะคะ เดี๋ยว เอาตัวนี้มาก่อน เราจะตัด ตัดแบบไหนดี ตัดกลมๆดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะได้ ไม่เทอะทะเนาะ เวลาที่จะทานเนาะ นะคะ ทำเป็นคำๆให้เขานะคะ ทำเป็นคำๆให้เขาเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะ ก็จะมีเม็ดข้าวอยู่นะคะ เราก็จะตัดให้เขาแบบนี้เนาะ ทีละคำ คำเล็กๆให้เขาอย่างนี้นะคะ สำหรับ เด็กที่ทำอะไรยากๆนะคะ เนาะ เรื่องง่ายๆที่ไม่ง่ายเนาะ โอเค ไวก็จะได้ข้าวห่อสาหร่ายแบบ สำเร็จรูปนะคะ อันนี้ก็มีไม้ให้เขาเนาะ จับหน่อย แล้วก็เอาอันนี้ลงมาก่อน วางก่อนนะคะ มา แล้วก็เอาขนมปังเผื่อเขาชอบอีกนะ ส่วนนมเนี่ยเขาไม่ทานนะ เขาไม่ดื่มนะคะ ตอนเช้าเขาจะไปดื่มที่โรงเรียนนะคะ เขาจะไปรับนมที่โรงเรียนเนาะ โอเค อันนี้เราก็ จัดไว้เผื่อเขาจะทานนะคะ อันนี้ดำไปเขาไม่เอานะคะ ถ้าดำๆเด็กเขาก็ไม่ชอบ เนาะ เขาเป็นอันว่า ข้าวห่อสาหร่ายแอดไวๆเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมเอ่ย ขอบคุณนะคะที่รับชม